มื้อนี้อยู่บ้าน ก็เลยสิพามาเบิ่ง ไอ้ ต้นอิหยังเกาะ กัลปพฤกษ์เพิ่นว่าซั้นเนาะ เพาะไว้เอามาแต่ ในตัว เมืองพู้นนะครับ มาเพาะไว้อยู่ในสวนนะครับ ผมเพาะไว้ ห้าหกเจ็ดต้นนะครับ เพิ่นให้ฝักมาแต่มันบ้านเราเอิ้นเอิ้นอิหยังเกาะต้นคูนนะครับ อันนี้เพิ่นว่าดอกดอกสีชมพู ดอกสีม่วงนะครับ ก็เลยสิเอามา เก็บไว้ก่อนนะเพาะเพาะชำไว้ก่อนนะ นี่ครับ อันนี้สิไปปลูกต่างจังหวัดนะครับ ต้นกัลปพฤกษ์ ดอกสีม่วงนะครับ หาหายาก แต่แถวบ้านเราเอิ้นต้นคูนเนาะเห็นต้นคูนมีแต่ดอกสีเหลือง อันนี้ดอกสีม่วงครับ ก็เลยเอามาเพาะไว้ก่อนนะครับ ต้นกะเพรา มันบัง บังแดดก็เลยเอาหลบๆแดดแหน่จักหน่อยนะครับ ผมเพาะไว้สามต้นสามสี่ต้นอันนี้ต้นต้นนี้ต้นใหญ่นี่ นะครับงามเลยต้นนี้ กัลปพฤกษ์ ดอกสีม่วงนะครับ ผมบ่ได้มารดน้ำเพิ่นสองสามมื้อว่าหั้นเพิ่นเหี่ยวนะ <laughs> คาแต่อยู่ในหม้องเฮ็ดงานนะครับ ปรับ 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 ดินไว้ ตั้งเพิ่นไว้นะครับ <coughs> นี่โอ้อันนี้ ต้นมะเขือก็มี นี่ครับ <laughs> นะเพิ่นออก อันนี้คือรอมันใหญ่แล้วเราก็เอาไปลงดินนะครับเนาะ ไปลงปลูกอยู่ต่างจังหวัดนะ ผมสิชำไว้นี่ก่อนนะครับ มารดน้ำรดหยัง นะครับ เพื่อให้มันแบบมันใหญ่กว่านี้ก่อน จั่งสิเอาไปลงดิน ไปเฮ็ด เอาไว้แนวรั้วหรือแนวข้างบ้านให้มันงามงามนะครับ ดอกสีม่วง กัลปพฤกษ์ดอกสีม่วง ใครพบเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ ร่ำๆรวยๆทุกคนครับ